วันนี้มีเรื่องดีๆจากการปฏิบัติธรรมนะคะของแม่ชีเอง ภายใน สิบเจ็ด ปีที่ที่ผ่านมานะคะ ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับพระพุทธศาสนาด้วยการ ต้องบอกว่าลงทั้งแรงนะคะลงทั้งแรงลงทั้งกาย ลงทั้งใจแล้วก็ได้อะไรมากมายจากการปฏิบัติธรรมในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของอารมณ์ คือความเป็นอยู่นะคะในการบวช แม่ชีไม่เคยตั้งเป้าหมายว่าการมาบวชรักษาศีลจะจะต้องอยู่ ที่หนึ่งหรือที่สุด แต่คิดว่าการมาบวชคือ เพื่อจะให้จิตใจเราสงบลง อะไรที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมเราจะทำ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องออกมาจาก ที่ที่เคยอยู่ ในในวันแรกที่บวชเลยเนี่ยนะคะ ก็ พอบวชเสร็จเรียบร้อยแต่ ปลงผมนุ่งขาวปุ๊บเนี่ย ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะแม่ชีหาเลยค่ะ หาว่าเราจะทำอะไร เพื่อให้เป็นหน้าที่ที่จะรับที่เราจะรับผิดชอบ แม่ชีเดินดูรอบวัด แล้วมันก็ต้องทำทุกอย่างนะคะมันมัน มันมีหน้าที่จะต้องทำทุกอย่าง แต่ด้วยที่แม่ชี เป็นคนชอบทานนะคะไปที่ไหนทานอะไรอร่อยก็จะจะจำไว้ แล้วก็มาจับเรื่องในครัว จับเรื่องในครัวทำอาหารถวายพระและก็ญาติโยมที่มาหาหลวงพ่อ บวชได้ประมาณสักแม่ชีบวชวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายนนะคะพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้น บวชเสร็จ ไม่กี่วันนะคะหลวงพ่อในวันที่ห้า ธันวาคมหลวงพ่อให้เทศน์ แม่ชีแม่ชีบอกกับหลวงพ่อว่าแม่แม่ชีร้องเพลงเก่งกว่า แต่ถ้าจะให้แม่ชีพูดอะไรแม่ชีคงพูดไม่เป็น ท่านบอกว่า ลองดู ให้เทศ แม่ชีคิดว่า เมื่อท่านให้โอกาสแม่ชีก็จะทำ พอท่านให้เทศแม่ชีก็เทศมีคนฟังประมาณ เอ่อเกือบร้อยค่ะเกือบร้อยคน ท่านพูดไว้คำหนึ่งว่า เทศร้อยคนน่ะเอาคนเข้าใจคนเดียวก็พอแล้วถือว่าได้กำไรแล้ว แม่ชีหันไปตอบท่านว่าถ้าได้ถ้าร้อยคนได้คนเดียวฉันคงไม่ทำเสียเวลาหลวงพ่อ ท่านบอกลองดู ก็แม่ชีก็เทศ ที่ในขณะที่เทศก็ คนฟังก็ตั้งใจฟังอะค่ะตั้งใจฟัง แล้วทุกคนก็ เหมือนซาบซึ้งนะคะในสิ่งที่แม่ชีพูดไปแม่ชีก็พูดไปเรื่อยๆเรื่องเรื่องชีวิตของแม่ชี จนมาถึงวันที่บวชนะคะแต่วันนี้ก็ บวชได้ไม่กี่วันหลวงพ่อก็ให้เทศน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชีวิตแม่ชี ในวันในอนาคตข้างหน้า ได้เห็นความเป็นอยู่ของคนที่มาปฏิบัติธรรมในวัด ก็จะมีคนใช้พระนะคะ ใช้พระว่าหลวงพี่ จะให้นอนที่ไหน พี่ก็บอกว่า นอนที่ในศาลานี้แหละ เดี๋ยวเอาเสื่อมาปูให้หลวงพี่ก็ไปหาเสื่อนะคะพระมีพระไม่กี่รูปอะค่ะ พระก็ไปหาเสื่อหาหมอนหาผ้าห่มให้ ที่วัดมีพรมค่ะปูพรมแดงแล้วก็ตอนกลางคืนนะคะตอนกลางคืนเดือนธันวาเนี่ยเกิดฝนมันตก พอฝนมันตกก็หมาที่อยู่ข้างนอกนะมันไม่มีรั้วค่ะ มันไม่มีรั้วมันไม่มีอะไรกั้นหมาที่อยู่ข้างนอกก็เข้ามาหลบฝนกับโยมด้วยมานอนซุกกับโยมก็ ทำให้ทำให้โยมที่มาปฏิบัติเกิดโทสะ สกปรกนะสกปรกแล้วก็ ไม่เรียบร้อย คือทุกคนไม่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 เป็นอันจะนอนไล่หมากันทั้งคืน แม่ชีก็นอนหน้าศาลาแต่ว่าแม่ชีมองดูนะมองดู มองดูคนเหล่านั้นว่าให้ธรรมะกับกับเรา วันรุ่งขึ้นนะคะวันรุ่งขึ้นช่วงเช้ามืดหลวงพ่อก็เทศน์ เทศว่าหมา เทศว่าหมามันอยู่ก่อนโยมนะ มันมาอยู่ก่อน มันหนาวมันก็คงจะต้องเข้ามาใส่พรมที่มันจะทำให้มันอุ่น ก็รู้สึกดีใจค่ะว่าเอ๊ะหลวงพ่อก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ทำไมหลวงหลวงพ่อทราบถึงปัญหา พอวันต่อมาก็ไม่มี ไม่มีเสียงที่จะดุด่าหรือไล่หมา แต่ว่ามีคนขยับที่นอนตลอดทั้งคืน คือไม่มีใครไล่หมาค่ะมานอนตรงไหนเขาก็จะยกที่นอนหนี ยกที่นอนหนีแล้วไปนอนที่อื่น คนที่มาวัดนะคะส่วนมากนะคะส่วนมากที่ที่แม่ชีเจอเองคือเป็นคนมีโทสะมากนะคะ แล้วเห็นอะไรก็ไม่ถูกหูไม่ถูกตาไปหมด แม่ชีทำอาหารนะคะ บริเวณที่ห่างไปจากวัดมีคอกวัวใหญ่ คอกวัวใหญ่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้เวลาทำอาหารแมงวันมันก็จะมาตอมที่อาหาร ดำไปหมด โยมก็บอกว่าสกปรก นะสกปรก อย่างนี้ทานไม่ได้หรอกท้องเสียตายนะแม่ชีฟังเขาเฉยๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ ไม่ไม่ได้โต้ตอบ แต่แม่ชีคิดว่า สิ่งที่แม่ชีเห็นแล้วก็สิ่งที่แม่ชีเจอแม่ชีต้องสู้กับแมงวันก็ คือรีบทำนะคะรีบทำอาหารพอน้ำเดือด ก็เอา ของสดที่มีที่ที่แมงวันตอมอยู่ล้างแล้วก็ใส่ อาหารสุกเรียบร้อยไปตั้งนะคะสุกเรียบร้อยไปตั้งคนที่บอกทานไม่ได้ตักคนแรก คือจะอยากจะบอกว่าถ้าไปปฏิบัติธรรมที่ไหนนะคะอย่าจับจ้วงพระสงฆ์นะคะแล้วก็อย่าจับจ้วงผู้ที่มีศีลเสมอกัน คนที่อยู่ใกล้วัด หรือคนที่อยู่ใกล้พระ มีกรรมมากนะคะ มีกรรมมาก โดย โดยเฉพาะแม่ชีเอง เคยอยู่ใกล้ชิดกับพระ เพราะว่าพระตอนแรกท่านมา ท่านมาบวชเป็นพราหมณ์ แล้วก็พอบวชไป สักปีหนึ่งหลวงพ่อก็จะให้บวชพระ พอท่านบวชพระ ความที่เราใกล้ชิดกัน มันก็จะทำให้แม่ชีกับพระใกล้ชิดกัน แม่ชีก็ล้อเลียนล้อเล่นนะคะ ล้อเลียนล้อเล่นท่าน โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ ทำให้ ทำให้ ทุกวันนี้ยังใช้กรรมไม่หมดนะคะ ยัง ยัง ยังต้องใช้กรรมกับการจาบจ้วงพระอยู่